สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว ก่อนออกไปเล่นน้ำมีพร็อพเก๋ๆกันหรือยัง เทรนด์ฮิตตอนนี้ของสาวๆ คงหนีไม่พ้นที่คาดผมผลไม้สุดชิค
도 슬쩍 슬 쩍
ซึ่งวิธีทำง่ายมากๆบางบ้านอาจจะมีผลไม้ปลอมวางตั้งไว้ในห้องรับแขก
바라만 보고
ซึ่งวันนี้พี่นาก็แอบจิกมา 2-3 ชิ้นเหมือนกัน
벌 써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같 아.
วัสดุอุปกรณ์ ที่คาดผมพลาสติก ผลไม้ปลอมที่มีขายตามตลาดนัด
다른 것 같아.
ปืนกาว แค่นี้เองค่ะ
정말 다른 것 같 아.
วิธีทำที่ง่ายมาก
진 지해 요.
กะตำแหน่งว่าวางผลไม้ตรงไหนบนที่คาดผมแล้วเราจะดูเก๋ที่สุด
두근거리는 가슴
ติดกาวซะ เสร็จละไวมากๆเลย
난 진지해요. 사랑에 빠진 나 딸기야 날 웃음 질 수 있게 해줘요.
เท่านี้เราก็มีพร็อพสุดชิคไปสาดน้ำวันสงกรานต์กันแล้ว รับรองเด่นไม่แพ้ชมพู่แน่นอน
조금씩 살금살금 주문을 걸고 있네. 나를 돌아볼지도 몰라. 상상만으로는 안 돼. 그건 안 돼. 오늘은 말해.